จำนวนสมาชิกของ A union B นะคะ จะเท่ากับ n จำนวนสมาชิกของ A บวกจำนวนสมาชิกของ B ลบด้วยจำนวนสมาชิกของ A intersect B ไปหนึ่งรอบ แล้วเราก็เทค P ลงไปนะคะ เป็นจำนวน ครูเรียกว่า n แล้วกันนะ N P A union B เท่ากับ N P A เห็นไหมเอา P ใส่เข้าไป P A บวก N P B เอา B เอา P ใส่เข้าไปนะคะ ลบ N P ของ A intersect B นะ ทีนี้ N ของ P A เรารู้ว่ามันคือ A ใช่ไหม ตัวนี้ก็คือ B บวกกัน ลบ N ของ P intersect B นี่อยู่นี่รู้แล้ว A B ส่วน C นะคะ อันนี้ก็จะเท่ากับ N P A union B ฝั่งนี้ <coughs> โจทย์ข้อแปดนี้ ให้หาว่าตัวนี้เป็นเท่าไหร่ นี่ก็คือ อันนี้นั่นเอง <coughs> เพราะว่า union นะคะ สามารถแยกออกมาได้เป็น N ของ P A union กับ P B ได้นั่นเอง มันคือตัวเดียวกัน ซึ่งมันก็คือ A บวก B ลบ A B ส่วน C จัดรูปใหม่ให้สวยๆนิดนึง มันเป็นเศษส่วนใช่ไหม เศษส่วนก็ต้องมี ดูว่าส่วนเท่ากันหรือยัง ถ้ายังไม่เท่าก็ปรับให้เท่ากันซะ A ก็คือ A ส่วนหนึ่ง B ก็คือ B ส่วนหนึ่งนะคะ จะทำให้ส่วนมันเป็นตัว C ก็คือคูณ C เข้าไปทั้งบนและล่าง ก็เป็น A คูณ C ส่วน C A C นั่นเอง B คูณ C ส่วนหนึ่งคูณ C นะคะ ก็คือ B C ลบ A B ตอบตัวนี้นะคะ หรือตอบตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน ถูกเหมือนกัน ฝาอยู่ไหน